สมเด็จ พระรามราชา ประธานสมัญญาพระยาอินทรานุภาพ กาชการ ทรงมงกุฎ สามกลีบแพรวพัน สร้อยสน สังวานวัน ลวดลายงามจรัส รัตนา พาหุรัต ทองกร นาคา ธรรมรงค์กษัตรา ดอกไม้ทัดกุณฑล สมกาย ทรงทิพย์ ภูษา พันนาราย ผ้ายก กระหนกราย แลล้วนวิจิตร รูจี
ปฏิบัติ ภารกิจ พระจักรา เจรจา เป็นทูต ถือสารสี นิมิตหาง มวลเป็น แท่น มณีนั่งเทียมองค์ อสุรี เจ้าลงกา ทั้งมวลหาง เท่าเทียม กุมภกัน นั่งจำนัน ฟังข้อ ปริศนา อีกจำแรง แปลงกาย เป็นอีกา ล้างศาสตรา โมกขศักดิ์ กุมภกัน เมื่อครั้งศึก โรมคัน มาประชิด องค์พระยาแสงอาทิตย์ ฤทธิ์มหัน เป็นพิจิตรภัยรี กุมพัน ไปล่อลวง แว่นสุวรรณ จากธาดา ทั้งปลิดชีพ เพตรา วายปราณ สังหาร ปักลัน ยักษ์สาง ขอผ่าน แว่นฟ้า พระพรหมมา รับเสียนอสุรา อาทัน ตำแหน่งหน้าที่ ในกองทัพศึกรบรับอินทรชิต เป็นกองพัน อ ยกกระบาดในศึก ทศกัณฐ์เกียกกายศึกกำปั้น อสุรี อัตลักษณ์องคตยศยงทหารเอกแห่งองค์ พระทรงศรี รามเกียรติ์กำหนด บทกวียอดกระบี่ราชา รามาวตาร